อาตมานี่ตั้งใจไว้ดีนะ เดี๋ยวนี้ตั้งใจไว้เรียบร้อยตั้งใจตาย ปีกายนี่แสนสี่หมื่นกว่ากิโลเมตร ในหน้าปัดรถที่วิ่งที่เที่ยวไปเทศตรงโน้นเทศตรงนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตร คิดว่าเรานี่มีอัตราเสี่ยงต่อความตายสูงมาก อาจจะไป คว่ำอาจจะไปชนกันตายตรงไหนไม่ทราบ บอกพระบอกเณรไว้ดีๆฟืนที่วัดเยอะแยะ ไม่ต้องเก็บไว้นานๆตายแล้วเผาโลดสวดมาติกาบังสกุลก็ได้เบิดแล้ว อย่าให้ชาวบ้านมายุ่งยากลำบากนำ บอกไว้อย่างนี้เทศไว้ในเทปอัดไว้พร้อมตายแล้วเผาไวๆเด้ออย่าให้ไทบ้านยากนำ ดนๆตั้งท่าไว้แล้ว แล้วก็ดีใจ เรานี้ได้เตรียมตัวไว้ก่อนตาย เหมือนเตรียมกายไว้ก่อนแต่ง เหมือนเตรียมน้ำไว้ก่อนแล้ง เหมือนเตรียมแบงค์ไว้ก่อนไป เหมือนเตรียมใจให้พร้อมก่อนที่จะพบ เผชิญหน้ากับความพลัดพรากกับความสูญเสียกับความแตกสลายทำลายไป ลูกตายเสียเมียตายจากพลัดพรากจากผัววันใดไม่รู้ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างนี้มันจะไม่ร้องไห้ มันจะเห็นสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงโอ้ มันจะเห็นพุทโธ คนโบราณเมื่อตกทุกข์ได้ยากว่าพุทโธ ว่าสัตว์ พุทโธไปว่าหูจักแล้วตื่นแล้วข่อยบ่ไปจากเจ้าเจ้าสิไปจากข่อย เดี๋ยวนี้มันบ่มีพุทธมันมีแต่โธเอ้ยทำไมจึงต้องเป็นเราพระไห้รอด อุกอังสังกญาโธเอ้ย มันไม่มีพุทธะไม่มีพุทโธไม่มีธรรมะในจิตในใจ